พามาดูเวฟ125เพิ่งติดเครื่อง หลังจากที่หลับไปนาน ลูก56แคมเทพ1ตัว วาล์วบน MSX คาบูเด็ด ท่อผ่า อลังการงานสร้าง สภาพรถ ก็ ไม่หล่อเท่าไหร่ สีสามมิติ เบรกหน้า ยิงทรายมาไม่ใช่ทรายธรรมดายิงโคลนมาเลย แหมโคตรเท่จริงๆ นะครับอันนี้ติดเครื่องกำลังอุ่นเครื่องอยู่ ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับก็เปิดไอดีเสียตั้งวาล์ว ปกติ ประมาณนี้ เดินเบาเนียนๆนะครับแคมเทพ1ตัว ประมาณนี้เลยครับ